รับฝากใจ เพียงยิ้มสักนิดเรื่อยไป ขอเรื่อยไป ธุลีเมตตาของเธอ เธอเป็นดอกฟ้า รู้ไหมฉันเป็นดังทาสเทวี แม้นไม่ปานี ทาสนี้ขอวอนอยู่รำไป รอฉันรอด้วยใจเลื่อนลอยโทรมาลอยเมตตารับฝากใจ เพียงยิ้มสักนิดเรื่อยไป ฉันคงพองเรื่อยไป ด้วยธุลีเมตตาของเธอ จบครับ